อีกหนึ่งส่วนนะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันนั่นคือ Map Sensor
ตัว Map Sensor เนี่ยเป็นใช้ของยี่ห้อ Bosch นะครับ Bosch เนี่ยก็คือเป็นของเยอรมัน ถูกใช้อยู่แล้วใน OEM ที่เป็นรถเบนซ์อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมาตรฐานจำเป็นต้องเป็นเกรดที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ ตัว Map เนี่ยจะถูกดีไซน์ออกมาไว้ใส่กับตัวกรองแก๊สเลยนะครับนั้นในระบบเนี่ย Map ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่อ่านอุณหภูมิแก๊สและอ่านแรงดัน ในระบบที่ปริ้นทำเนี่ยผมถึงบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ครอบคลุมในระบบ Ecosystem เขาก็คือเขาต้องการคำนวณ flow ให้แม่นยำหม้อต้มแรงดันมีแล้วแปลว่า flow จะมาแน่ ดังนั้น MAP ตัวนี้จะเข้าไปดูแรงดันว่ามันมาทั้งหมดกี่บาร์กี่มิลลิบาร์แล้วก็จะควบคุมที่อุณหภูมิแก๊สที่มาด้วย ดังนั้นพอมันส่งค่าไปมันจะทำให้ระบบของปริ้นทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ